สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการ
สวัสดีค่ะ
The Super Rich
The Super Rich
รวยได้ด้วยตนเองนะครับ วันนี้ดำเนินรายการโดยผมไพรัตน์ศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็น้องนุ้ยนะครับ
และดิฉันนรุณีสินทองน้อยค่ะ
ครับ
ส่วนช่องทางการติดต่อกับทางรายการเรานะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงพิมพ์ เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่เบอร์ สี่สองสอง ค่ะ หนึ่งสามศูนย์เก้า นะคะ
ครับน้องนุ้ยครับวันนี้อาจารย์ตื่นเต้นมากเลยครับ ที่จะได้เจอ
แขกรับเชิญของเรา
น้องๆใช่แล้ว
เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไหมคะอาจารย์เนาะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับน้องจังครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะ
ครับ
ชุดนักเรียน
ครับเป็นไปได้นะครับในการทำอีคอมเมิร์ซนักเรียนประสบความสำเร็จได้
น้องจังเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่า
ครับ ครับ
ไปยังไงมายังไงมารู้จัก eBay
เราเริ่มยังไงอ่าถึงมา หรือว่าชอบอีคอมเมิร์ซยังไง
โอ้เพราะเรายังเรียนอยู่เลย
ตอนตอนชั้นตอนนั้นอยู่ชั้นปอะไรเอ้ยไม่ใช่มอะไร
มอะไร
อ่า
อ๋อก็คือเอ่อต้องเริ่มตอนก่อนจะมาอยู่กรุงเทพเลยนะครับผมเป็นคนเพชรบุรีครับ ผมเรียนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่เพชรบุรี
อ๋อ ครับ
ทีนี้ตอนมหนึ่งอ่ะผมแบบได้รับแรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสือแล้วก็ดูเกี่ยวกับสื่อว่าเกี่ยวกับว่าโลกนี้ว่าแบบว่ายุคสมัยใหม่แบบว่าเป็นยุคข้อมูลข่าวสารมีโอกาสอยู่มากมาย
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ธุรกิจเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถสร้างเพื่อให้แบบให้ให้เราได้อะครับ
ครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมหนึ่งเนี่ยอายุประมาณสักสิบสามเนาะ
สิบสามเนาะสิบสามสิบสี่
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คิดได้ขนาดนั้นแล้วเริ่ม action ได้หรือยังตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นยังครับเพราะว่า
ยัง
ก็ในสายตาพ่อกับแม่คือบางทีเด็กเกินไปครับ
โอ้ยังเด็ก
เด็กมากครับ
เออใช่ไหม
ที่จะทำธุรกิจ
ครับ
ยังยังเด็กเกินไป
อ่าแต่น้องจังก็ไม่ได้หยุดยั้งที่จะศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้ต่อไป
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วยังไงจังหวะยังไง
เห็นว่า พ่อกับแม่อยากให้สอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดม
อือหือ
ครับมสี่
ทีนี้ก็เลยก็เลยคิดว่า ก็เคยคุยในช่วงมตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามอ่ะคุยกับพ่อกับแม่มาว่าเออผมสนใจด้านนี้นะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะว่าพ่อแม่บอกว่าอยากเป็นอะไรเนี่ยผมขอเลือกเป็นเอง
ครับ แต่ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ให้
ครับ
แล้วเราก็ เวลาช่วงนั้นจังหวะสอบเข้าเตรียมพอดี
ก็เลยบอกขอเป็นของขวัญครับ
ขอเป็นของขวัญถ้าเข้าเตรียมได้
ใช่ครับ
ก็ขอขอเรียน
จะ
eBay
ขอเรียน eBay
ใช่ครับ
แล้วปรากฏว่าสอบได้ไหมครับ
ได้ครับ
ดูจากพระเกี้ยวก่อนนะครับนะ
แน่นอน เนาะ
ได้
เอายินดีแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะโอ้โห
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ อ่านะครับพอเข้าเตรียมได้ปั๊บคุณพ่อแม่บอกโอเคเลยเห็นว่าผลการเรียนดีแล้วก็อยากจะทำ
อืม อืม
e-commerce เลยเรียน eBay เลย
แล้วจากวันที่เอ่อ
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่อนุญาตเพราะว่าเราสอบได้แล้วใช่ไหมคะเริ่มทำ
อ่า ใช่
eBay จากวันนั้นถึงวันนี้
ครับ
กี่เดือนแล้วคะ
กี่เดือนแล้วครับ
เอาแบบเข้มข้นเลยนะครับก็คือสองเดือนนะครับ
เอาเข้มข้นเลย
สองเดือน
สองเดือน
ครับ
พอมีรายได้ไหม
พอมีครับ
บอกได้ไหมคะกระซิบได้ไหม
แวบแวบนิดๆได้ไหมครับประมาณหลักไหน
บอก โอเคครับคือห้าร้อยดอลลาร์ครับ
ต่อเดือน
ห้าร้อยเหรียญก็ประมาณหมื่นห้านะสำหรับมสี่
โอ้สำหรับนักเรียนมสี่นะ
ครับ
แล้วพ่อแม่ช่วยแพ็คไหมคะที่บ้าน
เออแพ็คช่วยไหม
เนาะ
โอ้มันช่วยไม่ได้ครับเพราะตอนนี้ผมอยู่หอครับ
โอ้โหอยู่หอพักด้วย
อ๋อก็คือทำเองทำเองเลย
ครับ
โอ้โหเรียกว่าแทบจะเป็นเจ้าของกิจการเองตอนอยู่หอพักนี่เลย
อืม
ครับ
เหมือนน้องจังต้องมีวินัยด้วยนะคะอาจารย์
ผมผมนึกถึงบิลเกตนึกถึงสตีฟจ็อบส์นึกถึงมาร์คซักเคอร์เบิร์กเลยนะที่เขาปีหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปเป็นล้านแล้วนะ
เออ
แล้วก็อายุขนาดนี้เนี่ยเท่าที่เราได้ยินมาเนี่ย eBay ยังไม่ให้ลงทะเบียนกับ ระบบของ eBay ด้วยต้องเกินสิบแปดไปก่อน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตรงนั้นก็มีอุปสรรคอีกแล้วสำหรับเด็กด้วย
ครับ
อืม
แก้ยังไง
อ๋อ ง่ายๆแล้วก็คือ พ่อบอกให้เป็นของขวัญแล้วเป็น eBay พ่อก็บอก พ่อก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องทำให้สุดนะ
ครับ
ผมก็เลยบอกพ่อว่างั้นพ่อก็ต้องช่วยให้สุดด้วย
อืม
ยังไงครับ
ทีนี้ก็เลยเนื่องจากว่าอายุยังไม่ถึงสิบแปดใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยใช้เป็นชื่อพ่อหมดเลย
โอ
ทำทั้งชุดเป็น้คุณพ่อหมดเลัย
ตั้งแต่ต้งแต่บัตรเครดิต
ครับ
ตั้งแต่บัญชี eBay
ครับ
แล้วก็บัญชี PayPal
ครับเป็นธนาคาร
เป็นชื่อพ่อหมดเลย
ก็เรียก
อ่า
แต่ว่าผมเป็นคนทำ
ว่าฐานข้อมูล
แต่คุณเป็นคนทำ
เออฐานข้อมูลทุก
ครับ
คือสวมวิญญาณคุณพ่อเลย
อย่างเป็นของพ่อ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นะครับก็เรียกว่า
เยี่ยมเลย
มีเขาเรียกว่าถ้ามีความตั้งใจสักอย่างเนี่ยอุปสรรคอะไรฝ่าฟันได้หมด
ใช่
ครับ
แล้วนอกจากมีวินัยด้วยเพราะว่า e-commerce ไม่มีใครบังคับเราคือทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยไม่ทำไม่ได้อันนี้เลิกเรียนมาทำแล้วก็มีห้าร้อยเหรียญ
นะครับ แล้วมี ใช่ อ่า ใช่ ใช่
เชื่อว่าผู้ชมทางบ้านนะคะที่เป็นยังเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็อยากจะมาทำอย่างน้องจังนี่ต้องทำยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับมีความคำแนะนำกับน้องๆเพื่อนๆไหมครับ
อืม เนาะ
อืมที่ว่าต้องทำยังไงนี่คือแบบยังไงครับ
คือเหมือนอ่า วัยรุ่นแหละเห็นน้องจังทำแบบนี้เชื่อว่าฟังอยู่ที่บ้านคงไฟลุกเหมือนกัน
อ่า สตาร์ทยังไงหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วอยากให้อ่าคุณลูกเป็นเหมือนน้องจังอย่างเงี้ย
โอ้เริ่มยังไง อืมมีอะไรแนะนำไหมคะ
จะต้องเริ่มยังไงอ่ามีหรือว่าเริ่มด้วยไอเดียหรือว่าคำแนะนำหรือว่าแนวคิดอะไรยังไง
อืม
อืม
ก็ขอเกริ่นก่อนนะครับก็คือก็ขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวครับคือตอนแรกๆคืออุปสรรคแรกก็อาจจะเป็นแบบพ่อกับแม่ไม่ยอม
ครับ
เพราะว่าเรายังเด็ก
อืม
อืมพยายามเด็ก
นะคะ
ครับ
คือถ้าคือจริงๆคือท่านเป็นห่วงแหละว่า มาทำอายุเท่านี้แล้วแบบว่าจะเป็นยังไง
อ่า
อืม
ทีเนี้ยก็เลยอันเนี้ยในขั้นถ้าถ้าครอบครัวไหนเป็นแบบนี้แล้วอยากแล้วทุกคนอยากจะทำจริงๆนะครับก็
ครับ
ให้แบบให้แบบ แบบเปิดใจคุยกัน
อืม
แบบว่า หรือหาแรงบันดาลใจอะไรหรือว่าหาแบบอะไรไงให้ให้ให้พ่อมีให้ไฟลุกเหมือนเราอะครับทำนองนี้ครับ
นี่คือต้องโน้มน้าว
แล้วก็เหมือนว่าให้
โน้ม
คุณ
แล้วให้ให้
น้าวโน้ม
คุณพ่อคุณ
ข้อมูล
น้าวเรา
แม่ด้วย
ที่ถูกต้องกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะว่าจริงๆคือไม่ไม่ได้ว่าไม่อยากให้ทำเพราะอะไรคือแค่เป็นห่วงพอให้ข้อมูลที่ถูก
อ่า ครับ เป็นห่วง
ครับ
อ่า
ต้องว่า eBay คืออะไรทำเงินแล้วทำงานยังไง
อ่า ใช่
พอเห็นข้อมูลที่แท้จริงแล้ว
ครับ
ก็เชื่อว่า ไม่
ให้ทำ
ไม่ปิดกั้นแน่นอนส่งเสริมเหมือนเหมือนน้องจังของเรา
อ่า ใช่ ครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยเคยมีคำพูดว่าต้องเรียนให้จบมหาลัยก่อน
อืม
ถึงจะทำงานหรือว่าเด็กๆควรจะโฟกัสหรือว่ามุ่งมั่นกับการเรียนเท่านั้นเนี่ยน้องจางเห็นด้วยไหม
การเรียนตกไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าทำ eBay ด้วยแล้วก็เรียนด้วย
เออการเรียนตกไหมเออทำ eBay แล้วทำให้เสียการเรียนหรือเปล่า
ก็ยังเท่าเดิมอยู่ครับประมาณค่า
อืม
ยังเท่า
เฉลี่ย
เท่าเดิม
เดิมอยู่
ค่าเรียนเฉลี่ยเท่าเดิม
แต่มีรายได้เพิ่มขึ้น
อ่า
ครับ
ด้วย
ใช่แล้วเราทำ eBay เนี่ยจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรครับหรือเพื่อทดสอบเท่านั้นว่าผมทำได้หรือว่าทดสอบอะไรบางอย่างหรือว่าเราอยากจะมีจุดมุ่งหมายอะไรที่ไปไกลกว่านี้บ้าง
โอ้ ก็ตอนนี้มีจุดมุ่งหมายอยู่สองอย่างนะครับก็คือหนึ่งเอาไว้เป็นแบบ
ครับ
อันเนี้ยคือที่เมื่อกี้ที่บอกว่าต้องเรียนจบก่อนแล้วถึงทำงานมีประสบการณ์ได้เนี่ย
อ่า
อันนี้คืออันนี้คือผมไม่เห็นด้วยครับ
อ่า
เพราะเพราะว่าประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่มันต้อง ต้องทำต้องให้ต้องเริ่มต้องมีการเริ่มต้น
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเริ่มต้นหลังจากเรียนจบแล้วอะ
ครับ
เราก็ต้องผ่านมันอยู่ดี
อ่าต้องต้องไปหาประสบการณ์อยู่ดีว่างั้น
อื ม
อ่าครับ
เถอะเพราะฉะนั้นก็หาประสบการณ์ในการทำธุรกิจไปแล้วก็เรียนไปด้วยเลย
ครับ
อืม
ซึ่งเรามีเวลาว่างมากกว่าตอนที่เราเรียนจบแล้วนะครับ เพราะว่าพอเราเรียนจบแล้วบางทีพ่อกับแม่ก็เกษียณแล้วทีนี้เราก็ต้องทำงานแล้วเราก็ไม่มีเวลา
อืม เออ
พอเราไม่มีเวลาทีนี้เราก็จะมาบอกตัวเองว่าเออเนี่ยไม่มีเวลาก็เลยก็เลยทำไม่
อืม
อ
ได้
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราประสบความสำเร็จได้เร็ว
ืม
ครับ
มีเวลาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ
เนาะ
โอ้
แล้วน้องจังก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะอาจารย์เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยซึ่งการเรียนก็ไม่เสียด้วยแล้วน้องจังคะพอจะบอกได้ไหมว่าเกรดเท่าเดิมนะคะที่คือเท่าไหร่บอกได้ไหม
อืมครับ ครับ อ่า
โอ้ผม หัวหัวเป็นกลางครับได้สามจุดศูนย์ห้าครับ
ปานกลางสามกว่า
ปานกลางสามกว่ากว่านะครับสำหรับเตรียมอุดมนะแบบคัดจากหัวกะทิมาทั่วประเทศ
เรียกว่าขอเสียงปรบมือเลยเนาะ
โอ้
เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย
นะครับ เอ้า ก่อนที่จะไปหัวข้อต่อไปเนี่ยอยากรู้ว่ารายได้ที่มาจากการทำ eBay เนี่ย คิดว่าจะเอาไปทำอะไร หรือว่ายังไงใส่บัญชีไว้หรือยังไง
อืม เอาไว้ไปเรียนต่อต่างประเทศครับ
โอ้มีเป้าหมายอย่าเก็บเงินเอง
เหมือนกับว่าเอาอันนี้ส่งตัวเองเรียน
ครับใช่ครับ
โอ้โห
โอ้เยี่ยมเลยอาจารย์
แบบ
เยี่ยมเลย
น่ายกย่องมากเลย
เราอีกหน่อยอีกหน่อยผมอยากทำธุรกิจอยู่แล้วทีนี้ไปต่างประเทศก็ไปหาประสบการณ์อีกแบบหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับจะได้ซึมซับด้วย
อาจจะไปสำนักงานใหญ่ eBay ไปดูนู่นดูนี่ไปจับมือกับมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ครับ
แต่สตีฟจ็อบส์ไม่ต้องแล้วนะฮะไม่ต้องแล้วนะฮะก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็เรียกว่าระหว่างระหว่างเรียนมัธยมก็ทำงาน
เออ
eBay ไปด้วย การเรียนก็ไม่เสียเลย แล้วก็ยังมีรายได้ด้วยเผื่อเรียนจบเผื่อไปต่อมหาลัยที่
อ่า
เมืองนอกเนาะก็เรียกว่ามีวิสัยทัศน์มีวิธีคิดที่แบบ
ใช่แล้ว โอ้โห
เยี่ยมมากๆเลยสำหรับวัยรุ่นนะคะ
ครับ โอ้โหผมฟังแล้วผมประทับใจมากๆครับ
อืม อาจารย์คะแล้วถ้าผู้ชมทางบ้านอยากมาเรียนรู้ข้อมูลเชิงลึกเหมือน
ครับ ครับ
น้องจังของเรานี้สามารถเข้ามาร่วมสัมมนาได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ได้นะครับมาเรียนรู้นะครับว่าอะไรคือ
อืม
eBay กันแน่นะครับแล้วน้องๆทำประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับก็ส่ง
อืม อืม
เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า นะครับ
อืม
ก็สัปดาห์หน้าวันเสาร์หน้านะครับเราก็มีสัมมนาฟรีกันอีกแล้วนะครับก็สองรอบนะครับเช้าเก้าโมงเช้านะครับกับบ่ายบ่ายสองนะครับ
อืม สองรอบ อืม ค่ะ
ก็เรารับเพียงแค่หนึ่งร้อยท่านนะครับ
เท่านั้นนะคะด่วนเลย
ก็ที่ไหนครับน้องนุ้ยครับที่ไหนครับของเรา
เอ่อ เจเจ Outlet เลยค่ะที่ชั้นสามนะคะเดินทางก็สะดวกมากๆโดยรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ
ครับ ครับ
เอ็ม อาร์ ที สถานีกำแพงเพชรนะคะทางออกประตูหนึ่งค่ะเดินออกมาร้อยเมตรก็จะเจอ
ครับ
เจ เจ Outlet ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ อาคาร เจ เจ Outlet ชั้น สาม ส่ง เอส เอ็ม เอส สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งสามศูนย์เก้า รับจำนวนจำกัด หนึ่งร้อย ที่นั่งเท่านั้น
ใช่แล้ว
สุดท้ายเนาะให้คุณน้องจังเนี่ยฝาก
อ่า
ถึงผู้ชมทางบ้านที่เป็นวัยรุ่นเหมือนกันก็ได้หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจในธุรกิจอีคอมเมิร์ซแต่ว่ายังลังเลอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ในธุรกิจนี้นะครับคือเราเป็นเจ้านายตัวเองได้ครับ
อืม
แล้วทีนี้ในการเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ย เราถ้าเรายังยังลังเลอยู่อ่ะก็ไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นการ save ตัวเองไว้ก่อนนะครับแต่ว่าในขณะที่เราลังเลอ่ะให้เรามุ่งหน้าศึกษาข้อมูลว่าไอ้ความลังเลสงสัยนั้นอ่ะมันเป็นการลังเลที่เราคิดไปเองหรือมันมีแบบมีอันตรายอยู่จริงๆเพราะถ้าเราศึกษาข้อมูลไปเชิงลึกเรื่อยๆแล้วอ่ะเราจะรู้ว่ามันมีแต่โอกาสครับไม่มีคำว่าลังเล
อื ม อืม
เยี่ยมเลย
คมมากๆเลย
มีแต่โอกาส
ลังเลสงสัยอย่านั่งอยู่ที่บ้านมาศึกษาข้อมูล
นะครับ ถึงรู้ว่า
ครับ
ว่า
โอกาสอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับเยี่ยมเลย
ใช่แล้วค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องจังมากเลยที่มาแบ่งปันประสบการณ์การทำ
ครับ
ครับ
eBay ดีๆให้เราและผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ เยี่ยมเลย ครับขอบคุณน้องจังครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ส่วนช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วกลับมาในช่วงของการ
ครับ
battle สินค้าระหว่างนุ้ยแล้วก็อาจารย์หลุยค่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ